สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า nba infinite นะทุกคนฮะ วันนี้ผมกับน้องๆในแคนนะครับ คิดคอนเทนต์กันขึ้นมาว่า พวกเราจะใช้การ์ดฟ้าไปลงแรงกันครับทุกคนครับ แล้วตาที่สองพวกเราค่อยเอาจริงนะครับทุกคนนะ โอเค ก่อนเริ่มคลิปนี้ ผมอยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าไลค์ได้ไหมฮะ ถ้าได้ไปลุยกันเลย ลุย มาครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับน้องๆก็ได้อยู่ล็อบบี้เต็มทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ แล้วเราหาห้องเจอเร็วมากฮะ เหมือนเขามารอฮะ
เขามารออยู่แล้ว
<laughs> จริงๆฮะ มา เดี๋ยวเราใช้การ์ดฟ้า อาร์ หนึ่ง กันทุกคนนะครับ ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะฮะ
แม่นอยู่นะ <laughs> แม่นอยู่นะโล่งๆแม่นอยู่นะ
<laughs> คือเราไปซ้อมกันมาแล้วตามเมื่อกี้ สิบเอ็ด แต้มนะ เราไปซ้อมกันมาแล้ว ผมว่าการ์ดฟ้า อาร์ หนึ่ง มันก็ลงดีอยู่นะ มา โอเคครับ
อย่ายานิดนะโอ้โหดีดีดีพี่หายอยู่
อืม
ถ้ายานิดมานี่
ได้อ่ะ
เรา
ร้องไห้
<laughs> ใช่ปะ
เราไม่เจอตัวทะลวงก็ดีแล้วพี่
เออ อ่า ข้างเราก็จะเป็นนี่นะฮะ สมาร์ท แล้วก็มีคาเปล่า แล้วก็มีแอนดรูว์เวนกินครับ คุณคอมีเลสโซ แล้วก็ทอมสัน แล้วก็ซามอนิตท่านทุกคนฮะ
All the players are ready.
มา
Get ready for the game to begin.
ลุยน้องๆลุยเลย
The
เอาเลยครับแล้ว
ไหน
offense is moving up the court.
เราได้เปิดก่อน
He gets in the first points of the game.
<laughs> สวยเฉย เอาครับ เปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่า
ไม่มี skill อะไรเลยไง
Great pass.
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
He takes a nimble stride
ลงเฉย ทอมสัน
and lands the shot.
เอาละครับ พวกเรา
มันเล่นสูตรว่ะพี่
แก๊งการ์ดฟ้า
Nice pick and roll.
สูตรอะไรอ่ะ <laughs> เอาแล้วผมชูด
A forced shot,
ไม่ลง
สวยพี่
and it hits the rim.
รีบาวได้สวย ลงปะ ไม่ลงอีก
It hits the rim, but doesn't go in.
โอ้ เราจะไม่ท้อนะครับ เอา
This game went down to the wire.
ไม่ได้ไม่ ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ โอเค สวย ไม่ลงอีก
That's a missed shot.
โอ้
โอ้โห
ผมหวังผล อะไรได้บ้างวะ
He passes.
<laughs> การ์ดฟ้าหนึ่ง
That was a successful pick and roll right there.
เราก็ชุด
Not a good shot. He
แดงๆไม่น่า
โอ้
forced that one.
จะลง
โห
เราอีกรอบนึง
โอ้
เรียบร้อย
Side shot for the score.
เมื่อกี้นึกว่าได้ลูกแล้วนะเพราะว่ามันโดดขึ้นไปก่อนนะ
นะ ใช่ป่ะ ไม่เป็นไรเรา
จริงพี่
อาร์ หนึ่ง เราสู้ๆครับ
That's a missed shot.
<laughs>
Sabonis grabs the rebound.
ฝากด้วยพี่
อ่ะ
โอ้โห
ลง ไม่ลงเลย
Perfect vision. Nice assist.
ทอมสัน
Great teamwork.
ผมอยากเอา เคทอมสันมายัดหน้ามาเลยอะ
He passes.
แมตช์หน้า แมตช์หน้า เราก็เอาจริงแมตช์หน้า
ไม่เป็นไรเฮ้ยฉีกสวยฮะ
สวยเฉย
Wiggins is heating up.
มาเดี๋ยวเราตั้งรับบ้างครับ
He makes the pass after faking the shot.
fake shot เราทอมสันชุดสาม แต้มเรียบร้อยเลย
Takes the three, and it's good.
ทีมเราอย่างกระเต่า ทีมเราอย่างกระเต่าแต่ละตัว
<laughs> มีคนช้า โอเค wide open ไม่ลงอีก
It hits the rim, but does Sabonis grabs the rebound.
โอ้
ตะบุนิมันเอาแล้ว
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
Great pass.
มันเมมแล้ว
Nice pick and roll. A forced shot, and it hits the rim.
ดู มันเมมแล้วพี่ตอนแรกมันยังไม่เมมเลย
That three-pointer landed like a bomb.
ใช่ป่ะอื อ
The offense is moving up the court.
เอาสู้ๆครับ สี่ต่อสิบห้า
อืมหลบสกรีนเฉย
That quick
เนี่ยเรียกมูฟไหมเนี่ย
เอาสวย
crossover took the defender's ankles.
มี
Not a good shot.
ไม่ลงไม่ ลง
He forced that one up.
เนี่ย
โถ
He fakes the shot and passes.
แย่แล้วมันเมมแล้ว
ชูจนปวดมือก็ไม่ลงอ่ะ
Takes the three, and it's good.
<laughs> อย่าหาทำมันทุกคนนะ อาร์ หนึ่ง ลงแรงนะ
He passes.
ไม่เป็นไรพี่ถ้าแพ้ก็แค่ วอร์ม
That was a successful pick and roll right there.
ใช่ครับ วอร์มนะวอร์มตาแรกวอร์มครับ อ้าวลงวะเนี่ย
นะ
เอา ไม่ลงอีกโอ้
That's a missed shot.
อุ้ย ไอไอไอตาสิบเอ็ดแต้มนั่นมันไปไหนหมดวะ
Sabonis grabs the rebound.
พี่
That shot was off the mark.
<laughs> ไอตอนที่ว่าเราเล่นสิบเอ็ดแต้มอะโคตรนั่นอะ
ทำไมมาเล่นจริงมันไม่แม่นวะ
เออ
ไอ field goal ร้อยเมื่อกี้
จริง
พี่เป็นโคร้อย แล้ว
โอ้ยสกรีนไม่โดนอีก
ไม่ได้ไม่ได้โทษโทษ ทอมสันสามแต้มโล่งๆ
That three-pointer landed like a
โอ้โห
เดินช้าไปหน่อยนะครับ
bomb.
ถ้ามันเดินเร็วกว่านี้น่าจะได้
<laughs> ใช่ป่ะ
He passes.
เดี๋ยวพี่ยิงเลย
เอา wide open ลงเฉย
Smart keeps knocking down that open three.
ไม่
เฮ้ย
แล้ว ถ้าไม่ ตาย
Not a good shot.
โอ้อัน เตีย
He forced that one.
เอาเอาเฮ้ยไข่มันน่ะ
พี่นี่แหละ
นี่ไง
แล้ว ลงเลยครับ
Perfect vision. Nice assist. Great teamwork.
เจอสมาร์ทเราสามแต้ม
ต้องเล่นแล้วเคอรี่แม่นขนาดเนี้ย
เนาะ เล่น อาร์ หนึ่งดีกว่าเนาะ โอ้ย
He takes a nimble stride
แล้วทอมสันแม่ง
and
ไปถึงใครทอม
ยิงเอายิงเอา
lands the shot.
สันเหรอ
แบบหน้าแบบหน้าแล้วค่อยไปล้างแค้นถ้าถ้าเจอตีเก่านะโอเคเลย
Nice pick and roll. A forced shot, and this game went down to the wire.
อะไร ไม่แก้
That shot was off the mark.
โอ้โห
Sabonis grabs the rebound. This game went down to the wire.
แล้วแพ้เลยครับสิบต่อยี่สิบเจ็ด <laughs> ไม่เป็นไร สนุกสนุก
มากเลย อะไรเนี่ย
แรงอาหนึ่งอ่ะ จึงจัด เดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปดีกว่าครับทุกคนครับ
เกมป่ะพี่ผมไม่พอใจว่ะ
อีกเกมก็ได้อีกเกมก็ได้มาไป
ไม่พอใจ
เกมเกม
เผื่อเจอทีมตีเก่าไงไป
ให้หน่อย เดี๋ยวไม่มีเลย
อืม ไม่มี
เดี๋ยว <laughs>
นี่แหละมันไปจับเอาวีนานไงมันเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ป่ะเออ
ใช่เหรอพี่เออไม่ใช่ละ
ไอ้ดี
โอเค มารอบนี้เอาจริงนะครับ
เราไปเล่น
เล่นตัวดีๆเลยครับ
แต่จะว่าไปไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอเล่นเซียคำบ้าง
เคทอมสันขึ้น อาร์ ห้า ได้ก่อนบอกเลยสองหมดอ่ะ
เอาเรื่อง
ค่ารักที่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะพี่ผมไม่ติดสักทีผมขาดแค่ตัวเดียวตอนนี้ผมต้องการบวกมาก
รอตัวเดียวเองเหรอ เดี๋ยวก็ติดแหละตัวเดียว
เฮ้ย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 ได้คลิป
จริงเหรอ
ได้คลิป
พี่ได้คลิปป่ะ เฮ้ย ได้คลิปนะเนี่ยถ้าเจอตี้เดิมน่ะ เอาละ เฮ้ย เราจะแพ้รอบสองหรือว่าเราจะล้างตาสำเร็จอะ ต้องดูก่อนล่ะ
เดี๋ยวนั่งเล่นละนอนไม่ได้ละ
เออ ตั้งใจตั้งใจน้องรัก <laughs>
เราต้องได้พี่คลิปวันเนี้ยเรา
มา
ต้อง
Ready for tip-off.
จบภารกิจของเรา
อ่า ใช่ใช่
The offense is moving up the court.
มา เอาแล้ว พอจอร์จสามแต้มเหมือน เดิมไม่ลง
Sabonis grabs the rebound.
เนี่ยทำไมไม่ได้อะงงมาก
Great pass.
เรียบร้อยสาม แต้ม
George with the big time
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ง
three-point shot.
ยังอันยังเขียวอีกเหรอวะ
สู้ตายครับแบบนี้พวกเรามาเต็มฮะ
Nice pick and roll.
โดนไม่โดน
ชูได้ปะ
อยาก อยากจัด
ได้เฉย
สวยพี่
Siakam hits the shot for two points.
เอาละ ดวงเรามาละ
เรางัด
เออเริ่ม
งัดดวงมาให้หมดใครมีดวงอะไรงัดมาให้หมด
<laughs> เริ่มมีดวงแล้วไง
สวยพี่มันมั่วมัน
ชุดลงแล้ว
มั่วพี่มันมั่ว
Shot, and it hits the rim.
ขวา
วายโอเพน ลง ไปโอ้
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
สวยจัด เขาก็ตึงอยู่นะ ทีมเขาอะ พอจอร์จนะแม่นจัดอะ
เฮ้ยโลกไกลไป
ไกลไกล
เอาแล้วลง
Russell is cool, calm, and collected as he knocks down those threes.
เฉย
เจ็บแบ็คไกลจริงพี่ฟังหน่อย
That was a successful pick and roll right.
โดนโอเค
Takes the three,
สวย
and it's good.
แล้วโอ้โหมามันแดงๆไม่ลงหรอกอ่ะมา
Not a good shot. He Adebayo
rebound ได้
สวยพี่
grabs the rebound.
สวย
ทำดี
ตานี้เมมให้
He passes.
ใช่พี่
หาทางแป๊บนึง ไปได้ปะชูได้ปะ
ยิงได้
ไม่ลงอ่ะ
เฮ้ยทำไมโดดไม่ขึ้นอ่ะ
โทษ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 
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตัวผมอยู่นู่นไอ้เหี้ยเอ้ย
Russell is hitting the mid-range shot with ease.
สองแต้มได้ อยู่ได้อยู่
ทำไมมันโดดไม่
เหี้ยเอ้ยเอาดิ
เมื่อกี้โดดไม่ขึ้นเลยแบบโดดเหมือนกบเลยอะ
He makes the pass after faking the shot. Siakam hits the shot for two points.
ขอดังแล้วกัน นะ อ่ะ ฝากพอจอทีอุ้ยไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
แม่งแม่นจัด
Paul George with a big-time three-point shot.
เอาเรื่อง
ปกติแม่น
Great pass.
ชุดคือลงแหละพอจอด
นี่สกรีนแล้ว
That shot was off the mark.
สวยป่ะ อ่ะสวยสวยสวย
รัวๆนะพี่
Adebayo grabs the rebound. Nice pick and roll. This game went down to the wire.
ไม่มีทางไปแล้วว่ะ ต้องชูแล้วน้องชูเลยชูเลย ปล่อยลูกเลย ช่างมันเออโอเค
A forced shot, and the offense is
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
เชียร์ ไม่ทันพี่ฝักเอ้ยสวย
moving up the court.
พี่
แล้วมันไม่ชูดด้วย อ่ะ
He makes a quick step and
อุ๊ย
เฮ้ยหัว หมุน
blows by.
สวย
Russell is hitting the mid-range shot with ease.
<laughs>
อืม
มามา เอาหน่อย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 
โดนสกรีนโอเค
That's a missed shot. He grabs the rebound with ease.
พี่ว่าง ลงไป
Great pass.
ไอ้เชี่ยไม่ลงอีก ว่างว่าง ว่าง
ไปครับไม่เป็นไรไป
That shot was off the mark.
เล่นอีก
อ่ะลงว่ะ
Takes the three, and it's good.
มันไม่ตามมา
เอาดิเอาดิเอาดิ
That was a successful pick and roll right there.
จะเอาหมอ เอาหมอ เอาหมอเอาหมอ
Opus is making a statement with his precision shooting skill.
อุ้ย ถ้าติดแดง นะเมื่อกี้ถ้าติดแดงนะ
เดี๋ยวทอมสันช่วยให้หน่อยนะ จะลองให้
สวย
สวย
That three-pointer landed like a
ติดแดง นะ
แจ่มจัด
bomb. A double
ฝากพอจอที
การบีนี่ได้แทบจะชนะ
step back to create space.
ฝากพอจอที
โอเค
โอ้โหแล้วลง
Paul George,
อุ้ย
big time three-point shot.
เฉย
เอาอะ
เกิน
Great pass.
สวยปะ
เฮ้ยพี่สาธุ
A forced shot, and
อ๋อไม่เป็นไรไม่ รีบาวได้เฮ้ย
โอเค
Siakam grabs the rebound.
มันไม่เห็น
เฮ้ยได้ได้บอลเหรอพี่สวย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 
มันไม่เห็น <laughs>
Where was the defense?
สวย
คือ
Somebody hit the snooze button.
คือลูกบาสกับผิวคนนะแม่งกลมกลืน
เอาดิ เอาดิ พี่พี่เทิร์นหน้าเล่นนาน
เฮ้ย ไม่ทันละ
Easy points with no
ปังโอ้
ๆไม่ได้ละเราต้องเราต้องได้เราต้องได้แต้มนี้ก่อน
covering him.
สกีให้หน่อย
โอเค
Nice pick and roll.
อุ้ย
That three-pointer
ลงเฉย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ
landed like a bomb.
เฮ้ย
เฮ้ย พี่พี่เบรกต้องเบรกแล้ว
โอเค โอเค
He passes.
เดี๋ยวพี่ฝากพอจอร์ดหน่อยนะ
ฝากอยู่ฝากอยู่ฝากอยู่ ฝากอยู่ฝากอยู่
แม่งพอจอร์ดแม่งเอาเรื่อง
He makes a quick
เฮ้ย
เอ้ยโดนไอ้
step and blows by the defender.
เหี้ยกูโดนหมุน
Russell is cool, calm, and collected as he knocks down those threes.
โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ ได้อีกเพลงหนึ่งได้อีกเพลงหนึ่งได้อีก เพลงหนึ่ง
มันเล่นอย่างนี้ยากอยู่เนี่ยมันเอาซาโบนิกกดใต้แป้นแล้วก็เล่นอย่างเงี้ย
สวยปะ
Not a good shot. He
รีบาวได้
Adebayo grabs the rebound.
พี่พี่ต้อง สวยพี่
ลงปะเรียบร้อย
Good ball movement makes scoring easy.
สวยพี่ มันต้องเล่นมันต้องรีบเล่น
The offense is moving up the court.
เดี๋ยวไว้ใจลูกท้ายผมผมมี
โอเค โอ เค โอเค
A double step back to create space.
มีอันติผมมีอันติผมมีอันติ
ใช่ปะ
That was a successful pick and roll right there.
พี่รัสเซล งานงอกแล้วไง กู
Perfect vision.
เฮ้ย ได้อีกหนึ่งเพลว่ะ
Nice assist. Great teamwork.
ตอนแรกอาจจะการ
ไว้ใจอันติผมปะไว้ใจอันติผมปะ
This teamwork.
ตอนแรกอาจจะการ
ไว้ใจอันติผมปะไว้ใจอันติผมปะ
This game went down to the wire. He passes.
เอา
เอาดิ
เฮ้ย มาเฉย
ไม่เข้าพี่ไม่เข้าไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว
ได้ปะ ได้ปะไอ้เหี้ย นะเฉย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน
นี่แหละพี่
โคตรมันพี่บอกเลยแล้วเป็น
นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โคตรมันเป็นคลิปที่โคตรมัน
มันจริงมันจริง คนจริง